ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
แซ่บจ้า <laughs> ข้างหลังหลับแล้ว ครึ่ง ขึ้นไลฟ์เลย เผ็ด น่ากินมากครับหิวเลย เสียงแคบหมูใช่ไหม <laughs> ที่ตามกิน
ฮะ
เนี่ย แต่ฝ้ายชอบกินแคบหมูติดมัน เท่านั้น เต้าอั้น เผ็ดแห้ง รักที่สุดเลยพี่ฝ้าย หอยแครงอร่อยมาก นางตัวไม่ใหญ่แต่นางสดมาก เห็นกินแล้วปวดกำลังอิจฉากำลังปวดฟัน เวลาปวดฟันนี่เซ็งมากนะ หิวเด้ แซ่บ
นี่อ่ะน้ำกินปู
หิวนำเลย คนข้างๆเคี้ยวกรอบมากค่ะ
อืม
แต่แซ่บ
ปู
จ้ะ ปู อีกระปู ทานแบบนี้ปวดท้องท้องเสียมากไม่เลยจ้ะมีน้องบ่จ้ะ ไม่รู้ตอนมีน้องจะอยากกินอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม หอยแครงแซ่บหลาย พี่ฝ้ายดูแลหุ่นยังไง เมื่อก่อนพี่ฝ้ายอ้วนมากเลย แต่พี่ฝ้ายปรับร่างกายแล้วอะ พี่ฝ้ายปรับร่างกาย พี่ฝ้ายออกกำลังกายแล้วก็ มีช่วงที่เลือกกินอาหาร คราวนี้เหมือนมันอยู่ตัวค่ะ กลายเป็นคนผอมไวมาก มันเขาหมดร้านเลยค่ะ ตอนนี้มันโซเอาอ่ะ พี่ฝ้ายจะมาเวลานี้ไม่ได้น้ำลายแตก <coughs> สวัสดีค่ะน้องฝ้ายสวัสดีจ้า หนูกินมันหนึบ หนูกินโดนัท หนูก็ยังไม่หยุดกิน เผ็ดมากค่ะ น้องสั่งเผ็ดมาก
แต่หอยให้ตัว
จ๋า
ตัวย่างหอย
หอย
ฮะวางนะครับ
หอยเขาดีป้าวันนี้ สวยสุดที่สุดอันไหนหนูอ่านไม่ทันหนูขอโทษนะคะมัวแต่แกะหอย
อืม ผมกินไม่ค่อยรู้รสเลย
เหรอ ชอบคุยมากๆโดนตรงแต่เพลงคนเริ่มมีความรักอุ้ยขอบคุณค่ะ สมัยหนูตัวเท่าบ้าน ของน้องมันมีปู
เนี่ย
มันน่าจะเค็ม อร่อยไหมคะ
ตัวครับ
เผ็ด เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่ง แล้วหนูกินไปพูดไปไม่รู้เรื่อง หนูสั่งร้านนัวคัก
แล้วมีขนมหวานอะไรกินบ้างอ่ะ
ปูเขาเค็มอ่ะ
ฮะ
ปูดอง ปูดอง ปูนาดองแล้วก็ไปนึ่ง เค็ม เค็มโพด ร้านนัวคักไฟชอบปลาร้าเขา ค่ะ
โอ้โหเสื้อเก่ามีหลาย20บิดเดียวยังไม่มีคนบิดเลย
พูดแบบรู้นะให้ฟังเลยค่ะพี่ฝ้าย ข้างบ้านน่าจะตกใจ เดี๋ยวไปตามรอยปลาร้าเขาดีค่ะ
อืม
เรื่องละครตัวไหนเราคิดว่าชอบ จริงๆตอนนั้นชอบเรื่องเกมริษยานะ เกมริษยาของ Workpoint ค่ะ บทดี ไม่ใช่ว่าตัวที่ฝ้ายเล่นบทดีมากนะแต่ว่า โดยรวมบทดีมาก เขาได้คนรุ่นใหม่มาเขียนบทเพราะฉะนั้นแบบ การตีความมุมมองเขาดีมาก กินดึกแท้คุณน้องอันนี้เวลาปกติเลยนะ <laughs> หนูกินดึก